อิชิมารุ งิน จากความตั้งใจให้ถูกเกลียด สู่ขวัญใจแฟนๆซะอย่างนั้น ในอนิเมะและมังงะเรื่อง Bleach เทพมรณะเนี่ย มันจะมีตัวละครที่ครองใจแฟนๆ อยู่มากมายเลยนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คืออิชิมารุ งินนั่นเองนะ อดีตหัวหน้าหน่วย 3 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์ ผู้ที่อาจารย์ไทเทคุโบะเนี่ยตั้งใจเขียนให้ตัวละครนี้มีนิสัยไม่น่ารักเอาซะเลยครับ แต่กลับกลายเป็นว่างินเนี่ยได้รับความนิยมในหมู่แฟนๆผู้หญิง จนเกินความคาดหมายของเขาไปเลยซะอย่างนั้นครับ อาจารย์คุโบะบอกว่าออกแบบงินให้มีลักษณะชวนขนลุก ทั้งใบหน้าที่ผอมเหมือนกับโครงกระดูก ดวงตาหยีเกือบปิดตลอดเวลา และรอยยิ้มลึกลับที่ไม่เคยหายไปจากใบหน้า ทุกองค์ประกอบมันถูกวางไว้เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกไม่ไว้ใจเขาครับ แต่แทนที่จะถูกเกลียดกลับมีคนจำนวนมากหลงรักเขาซะอย่างนั้น โดยผลที่งินกลายเป็นที่รักนะครับ อาจจะมาจากแรงจูงใจและอดีตที่ซ่อนอยู่ แม้เขาอาจจะเคยทรยศโซโซไซตี้และร่วมมือกับไอเซน แต่ความจริงแล้วเป้าหมายของเขาก็คือการแก้แค้นเพื่อปกป้องมัตสึโมโตะรันงิคุ เพื่อนสนิทตั้งแต่วัยเด็กทำให้การกระทำที่ดูโหดร้ายจึงมีมิติและมีความหมายมากขึ้น แม้อาจารย์คุโบะจะตั้งใจให้งินดูไม่น่าดึงดูด แต่กลับกลายเป็นว่ากลับมีเสน่ห์ในสายตาแฟนๆซะอย่างนั้นครับ จนกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในซีรีส์และกลายเป็นตัวอย่างที่ดีของการที่ตัวละครเติบโตเกินกว่าที่ผู้เขียนเคยวางไว้ จากที่ตั้งใจให้เป็นเพียงตัวละครน่าขนลุกกลับกลายเป็นตำนานของ Bleach ที่ทั้งลึกลับและน่าเศร้าและน่าหลงใหลในเวลาเดียวกัน